กระดูกทับเส้นไม่อยากกินยาตลอดชีวิตฟังคลิปนี้ สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันครับวันนี้ถ้าคุณเป็นเรื่องการกระดูกทับเส้นครับปวดสะโพกร้าวลงขาหรือปวดหลังร้าวลงขาหลายๆคนบอกว่าทานยาตามหมอซันอาการดีขึ้นตับเวอร์ดีใจด้วยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญหลายๆคนบอกว่าพอหยุดยาทำไมกลับมาเป็นอีกหยุดยาทำไมกลับมาปวดอีกอ่ะมีสองประเด็นที่มันคุณต้องเข้าใจครับอันที่หนึ่งครับกระบวนการอักเสบมันยังไม่จบครับหลายๆครั้งครับคุณคิดว่าหมอนรองกระดูกเส้นครับจะเหมือนลักษณะของปวดกล้ามเนื้อผมบอกเลยว่าไม่ใช่คุณปวดกล้ามเนื้อวันนี้คุณไปวิ่งคุณกินยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้ออาการคุณจบแต่กระดูกเส้นมันมันทับอยู่อยู่ไปกินยาปุ๊บมันดีขึ้นแล้วคุณกระชากยาออกผมบอกเลยมีโอกาสมากๆที่คุณจะกลับมาเป็นอีก นึกภาพปะแต่จริงๆแล้วการกินยาครับมันเป็นหลักในการรักษาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณต้องกินยาต่อเนื่องสักพักแล้วหลักการมันต้องค่อยๆถอยยานึกภาพปะไม่ใช่กล้ามเนื้อหยุดหยุดกินหยุดไม่ได้เมื่อไหร่ได้กินครบถูกถึงแล้วคุณสบายใจเลยอาการปวดดีขึ้นเพราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันดีขึ้นอยู่แล้วแน่นอนนึกภาพปะครับแต่หลักการต่อมาคุณต้องดื่มถอยยาอันที่สองครับสำคัญมากและหลายคนไม่สำคัญวิธีหมอซันบอกว่าวิธีการห้าสอบรักษามีกินยาครบถูกถึงมีการฝังเข็มดรซันเวนแล้วก็ลดความเสี่ยงแล้วก็ทางการภาพนี่ฮะ บางคนติดข้อนี้ฮะความเสี่ยงครับวันนี้การที่คุณไม่หายไม่ใช่ว่ายาไม่ดีไม่ใช่ยาไม่ช่วยแต่คุณไม่ลดความเสี่ยงหรือเปล่าบางคนบอกว่ากินยาฟันว่ายังไปทำงานหนักๆอยู่คุณก็ต้องกลับมาเป็นอีกมันก็เลยไม่แปลกนึกภาพปะเพราะฉะนั้นครับอย่าลืมลดความเสี่ยงอันนี้สำคัญมากๆหมอซันไม่ได้ให้ห้ามคุณทำงานนะแต่คุณกำลังอักเสบอยู่แล้วหมอนคุณยังไม่กลับไปให้เวลามันนิดนึงพักมันก่อนแล้วอาการคุณจะได้ดีเหมือนคนไข้ของหมอซันโอเคไหมทุกคนใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆใครสนใจให้หมอช่วยพิมพ์ว่าสนใจใต้โพสต์วันนี้ไม่อยากขามาฟัน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ Line at drsun ตามข้อมูลนี้นะครับส่วนวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ